แจกสูตรชาเย็นบรรจุขวดแบบพร้อมดื่ม สำหรับสูตรนี้ได้น้ำชาเย็น 1,100 ml ต้นทุนเฉพาะน้ำ 22 บาท ใครอยากทำมากกว่านั้นคูณสูตรเข้าไปได้เลยค่ะ ใช้น้ำร้อน 1,000 ml ให้เราตักชาแดงใส่ลงไป 35 กรัมค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องชั่งเทียบให้เป็นช้อนกินข้าวนะคะ จะตักลงไป 4 ช้อนค่ะ ใช้ช้อนช่วยคนให้ใบชาอุ้มน้ำให้ชาละลายออกมาในน้ำ เราจะสังเกตเห็นว่าสีของน้ำชาเข้มขึ้นค่ะ ปิดฝาพักทิ้งไว้ 5-7 นาที เมื่อครบเวลาแล้วให้เรายกถุงกรองและเอากากชาออกมาค่ะ เติมนมข้นหวาน 200 ml และนมข้นจืด 50 ml สามารถปรับเพิ่มลดความหวานได้ที่ปริมาณของนมข้นหวานนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน พักชาเอาไว้ให้เย็นแล้วเราค่อยนำไปกรอกลงขวดค่ะ เก็บในตู้เย็นอยู่ได้ 4-5 วัน ก่อนตั้งราคาขายอย่าลืมรวมราคาทุนของขวดและฝาจะได้ตั้งราคาขายให้มีกำไรและเหมาะสมทุกร้านนะคะ ขอบคุณค่ะ